ครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน ฟุตรัน TUCU Press Release ผ่านระบบการประชุม Zoom Meeting รวมถึงผู้ที่กำลังรับชม Live Streaming ผ่านทาง Facebook Page ฟุตรัน TUCU และสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
สินตรีนุชกร นายกสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้เกียรตินะคะ กล่าวถึงที่มา
ชน พี่น้องชาวจุฬาธรรมศาสตร์อันเป็นที่รักทุกท่านครับ ผมในฐานะนายกสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งสมาคมได้ดำเนินกิจกรรมทางสาธารณกุศล นะครับ เรื่องของทางโรงพยาบาลสาธารณสุขกีฬา มาตลอดหลายปีนะครับ โดยเน้นความรักความสามัคคีของชาวจุฬาและธรรมศาสตร์ และประชาชนคนไทย เพื่อทำกิจกรรมสาธารณะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและเป็นการทางการเมือง เท่าที่ทราบกันมาแล้วนะครับว่าด้วยสถานการณ์โควิด นะครับทำให้ประชาชน รวมทั้งชาวจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ เกิดความกังวล และความเครียดนะครับมากว่า 2 ปีที่ผ่านมา กิจกรรมต่างๆที่เราเป็นประเพณีทั้งสองสถาบันก็ต้องถูกงดไป สมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงมีความคิดริเริ่ม ที่อยากจะจัดงานฟุตรันนะครับ TUCU นะครับ ซึ่งเป็นการทำโดยใช้ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เป็น Virtual Run ครั้งแรก
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวัชชัยวิไลลักษณ์ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน e-sports ได้ให้เกียรติกล่าวถึงรูปแบบของการจัดกิจกรรม ขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีนะครับ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนนะครับ ผมก็ในฐานะเป็นประธานอนุกรรมการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ เพราะว่ากิจกรรมฟุตรัน TUCU ในครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับในการสานสัมพันธ์ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่มีเฉพาะชาวจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับ ที่จะร่วมได้เป็นประชาชนทั่วไป ต่างๆ ก็มาร่วม สมัครในการแข่งขันครั้งนี้ได้ด้วยนะครับ กิจกรรมฟุตรันในครั้งนี้นะครับ เราเป็นรูปแบบของ Virtual Run นะครับ เราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย หรือกำลังทำกิจกรรมวิ่งเดินอะไรก็สามารถส่ง ข้อมูลในการเดินวิ่งนะครับ โดยผ่านนาฬิกาสมาร์ทโฟนสมาร์ทวอชหรือ สมาร์ทโฟนต่างๆ เข้ามาสู่ระบบที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ โดยผ่านเว็บไซต์ footruntucu.com แล้วก็ Line Official Account footruntucu นะครับ ก็จำนวนผู้สมัครเราก็กะไว้ว่าจะมีสถาบันละ 10,000 คนนะครับ รวมเป็น 20,000 คนนะครับ ก็รีบๆสมัครนะครับ อย่างที่ท่าน
สวัสดีผู้ที่ เข้าร่วมกิจกรรมรวมถึงชม Facebook Live อยู่ในขณะนี้นะคะ ในนามผู้แทนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคณะผู้จัดงาน ฟุตรัน TUCU ครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภารกิจของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แน่นอนว่าโควิดอยู่กับเรามา 2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับเราต่อไป แต่ว่าประชาชนคนไทยก็ต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะ เราสู้ร่วมกันนะคะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็น2หน่วยงานที่จะ ได้รับเงินบริจาคจากกิจกรรมครั้งนี้ ก็เชื่อว่าเราทั้งสองเนี่ยก็เป็นเสาหลักของบ้านเมืองในเวลาที่วิกฤตการณ์ทางสุขภาพได้ก้ำกลายประชาชนคนไทยนะคะ ดังนั้นจึง
ส่วนตัวของหมอเองเนี่ยก็คือหมอก็เป็นศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้มาทำงานให้ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ ก็มีความผูกพันทั้งสองสถาบันนะคะสำหรับ การวิ่ง Virtual Run ในครั้งนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากนะคะ เนื่องจากถึงแม้ว่าโควิดจะอยู่กับเรามานานและมากกว่า 2 ปีนะคะ ทั้งโรงพยาบาลทั้งสองแห่งก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณะแพทยศาสตร์ แล้วก็ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็ร่วมต่อสู้ต่อกัน กับตัวโควิดมาในช่วงของปีนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นอกจากจะ ส่วนหนึ่งของรายได้นะคะ ก็1กิโลจะเปลี่ยนเป็นเงิน1บาทนะคะ เพื่อจะสนับสนุนกิจการของทั้งสองโรงพยาบาลนะคะ ก็จะช่วยทั้งในกิจการของ
ขั้นตอนการสมัครวิ่ง Virtual Run การสมัครวิ่ง ฟุตรัน TUCU สามารถสมัครได้ 2 ช่องทาง คือเว็บไซต์ footruntucu.com และ Line @footruntucu
คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่สมาคม ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมฟุตรัน TUCU ในวันนี้ในช่วงนี้นะครับ
ยิงปืนนัดเดียว ได้นกมากกว่า2ตัวครับได้ทั้งของแถมที่ท่านผู้ว่าวิเชียรได้บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้สารสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่เข้ามาร่วม 20,000 คนครับ 20,000 ท่านด้วยกัน นะช้าไม่ได้ครับผมเชื่อว่า 20,000
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ ผมอิสระเลศนะครับก้องนะครับรหัส23บัญชีธรรมศาสตร์ วันนี้ต้องขออนุญาตขอบพระคุณผู้จัดงานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ร่วมพลัง
ค่ะสวัสดีค่ะ ในนามคณะวารสารศาสตร์ แล้วก็ในนามของ สมาคม
สวัสดีครับ ผมพลตำรวจตรีพรพัฒน์ศรีนันท์ นะครับ
กวนเปิดไมค์นิดนึงค่ะ
รบกวนคุณโสภาเปิดไมค์นิดนึงครับ
ค่ะรหัส51วันนี้ก็เป็นตัวแทนแอดมินกลุ่มธรรมศาสตร์และการฝากร้านแล้วกันค่ะ มาเชิญชวนทุกคนให้มา
แต่บัตรนี้เป็นต้นไปเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเภทของการสมัครนะคะ ก็มีทั้งนักศึกษานะคะศิษย์เก่าหรือว่าศิษย์ปัจจุบัน ภาคีนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปทุกท่านเลยนะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลครั้งถึงเราด้วยได้หรือเปล่าคะ
ผม เราเริ่มเห็นกันแล้วครับผม
โอ้ยน่ารักมากๆสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
น่ารักอะมี สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
ค่ะท่านไหนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวถอดแมสได้นะคะ <laughs> จะได้เห็นหน้าหล่อเหลาแล้วก็ความสวยงามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นรูปประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับผม
ใช่แล้วอย่างที่ออมบอกเลยค่ะว่างานวิ่งในครั้งนี้เป็น
ครับผม
Virtual Run ครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์จริงๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องบันทึกภาพที่เป็นประวัติศาสตร์กันซะหน่อย
อืม อ่ามีบางท่านเริ่มกดไลค์แล้วนะครับผม
กดไลค์ mini heart กดแชร์ตอนนี้มากันเต็มเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเริ่มถ่ายรูปแล้วนะครับผมก็สามารถเริ่มโพสต์กดไลค์อะไรได้เลยครับ
ท่านไหนนะคะที่ รู้สึกว่ามุมกล้องยังไม่ชัดสามารถขยับได้อยู่ยังทันนะคะ ยังทันตอนนี้สามารถจัดฟงจัดไฟได้อยู่ค่ะ
ครับผม อ่า
อ๋อสวยงามนะคะทุกท่าน ตอนนี้บางท่านกำลังหาปุ่มเปิดไฟอยู่นะคะ ค่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยว